สาม สี่ สอง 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 สาม สี่ เป็นจังหวะรุมบ้านะคะ เคลื่อนตัวเป็นสี่มุมนะ สอง สาม สี่ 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 ไปเรื่อยๆ นะคะ สอง สาม สี่ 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 เป็นจังหวะรุมบ้านะคะ เคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆ นะคะ เอาไปฝึกที่บ้านได้นะ สอง สาม สี่ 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 สอง สาม สี่